สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการรูทเครื่องนะคะเอ่อเครื่องที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นของ เอ ไอ เอส Super Combo ห้าจุดศูนย์ นะคะ หรือว่าเป็น Lava แปดศูนย์ศูนย์ นะคะเอ่อ โปรแกรมที่ จะรู้กันในวันนี้ก็คือ ตัว KingRoot นะคะ KingRoot แต่วันนี้มีอีกอย่างหนึ่งมาแนะนำนะคะ เพื่อการรูทในความรวดเร็วของบางเครื่อง เพราะว่าบางเครื่องรูทแล้ว รูทรอบแรกก็คือโหลดตัว KingRoot มาอย่างเดียว รอบแรกรูทไม่ได้ รูทไม่ได้นะคะ ก็เหมือนในกรณีของเราเนี่ย ครั้งที่สอง สาม สี่ เนี่ยรูทไม่ได้เลย ก็เลยลองโหลดตัว King User ตัวนี้นะคะ ตัว R นี่ อ่าลองตัว King User ดู ก็โหลดครั้งเดียวได้เลย เพราะว่ามันจะผสานโปรแกรมกันเอง ไม่ต้องไปโหลดมันไอตัว KingRoot เนี่ย ไม่ต้องไปโหลดไอ King User มานะคะ ก็สามารถไปโหลดได้นะคะที่ โฟร์แชร์ นะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำด้วยว่า ใช้ไฟล์ เอ พี เค ของผู้ใช้ท่านไหนนะคะ ดีที่สุด เพราะว่า บางของผู้ใช้ที่เขาอัปโหลดมาเนี่ย อ่านตายแล้วผิด เพราะว่าบางผู้ใช้ที่เขาอ่าอัปโหลดมาเนี่ย เขาให้อะไรมาก็ไม่รู้นะคะ บางทีติดไวรัสมาด้วย อ่าติดบางทีก็ติดไวรัสมาด้วยนะเจอแล้วแต่ว่าดีนะคะ ยังไม่ได้กดติดตั้ง มันก็เลยไวรัสก็เลยยังไม่เข้าเครื่องนะคะ บางทีก็อะไรมาก็ไม่รู้อ่า KingRoot เอ พี เค ที่แนะนำนะคะ ไม่ใช่ตัวแรก แต่เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นของคุณยูรินะคะ เป็นผู้อัปโหลด นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ไป พอเราโหลดเสร็จก็กดติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จเราก็มาโหลดตัวนี้ต่อเลยนะคะ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ก็คือ โหลดตัว King User มานะคะ อ้าว อ่าตัว King User ก็ตัวนี้แนะนำให้เป็นเวอร์ชัน สามจุดสี่จุดศูนย์ นะคะ แนะนำให้เป็นตัวนี้เลย เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันเก่านะคะ ไอตัวเวอร์ชันใหม่ที่รู้สึกว่า ตัว King User มันจะ อัปเดตใหม่นะคะ คือใช้แล้ว มัน รูทอะไรไม่ได้เลยนะคะ ไอโปรแกรมที่จำเป็นต้องต้องรูทเนี่ย มันทำไม่ได้เลยนะคะ แนะนำให้เป็นตัวนี้ดีที่สุดแล้ว ถ้ามันให้อัปเดตก็ไม่ต้องไปอัปเดตมันนะคะ พอเสร็จแล้วโหลดเสร็จติดตั้งเสร็จนะคะ ทั้ง KingRoot และ King User ก็เข้าไปในโปรแกรม KingRoot นะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจ King User พอเข้าไปเสร็จเครื่องจะทำการดูว่าเรารูทหรือยัง ถ้าเรายังไม่รูทมันจะเป็นรูปกุญแจ ให้เราคลิกเข้าไปเลย ตัวนี้คือรูทแล้วนะคะ มันก็เลยขึ้นเป็นติ๊กถูกขึ้นมา พอรูทเสร็จ ระหว่างที่กำลังรูท เราจะสังเกตว่าตัว King User ตัวนี้จะหายไปไม่ต้องไปตกใจมันนะคะ เพราะว่ามันกำลังผสานโปรแกรมกันอยู่ บางเครื่องก็จะรีสตาร์ทนะคะ พอรูทเสร็จจะรีสตาร์ท บางเครื่องก็ไม่รีสตาร์ท ก็จะขึ้นติ๊กถูก เอ่อ ก็จะขึ้นติ๊กถูกมาให้เลยนะคะอ่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะ อ่า มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลย สามารถติดต่อได้ด้วยนะคะ ที่ใต้คลิปถ้าอยากให้จะ มีข้อสงสัยอะไรนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ